สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกค่ะนี่ลำต้นอวบมากเลยนะคะแข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆว้าวกำลังแตกยอดอีกนะคะนี่แตกยอดเก่งมากเลยค่ะยอดใหญ่ยอดอวบเลยนะคะสีสวยค่ะลายกระดูกก็สวยมากเลยนะคะค่ะเพื่อนๆวันนี้วันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรเด็ดๆเลยนะคะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะสูตรนี้นะคะจะเร่งการเจริญเติบโตให้กับน้องแก้วสารพัดนึกนะคะเร่งสีให้สีสวยและที่สำคัญนะคะเร่งการแตกยอดได้อย่างดีเลยค่ะไปค่ะไปดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรเด็ดสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะจ้าเพื่อนๆจ๋าก็ตามป้าตุ๊มาดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรเด็ดสูตรนี้กับป้าตุ๊นะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆก็จะมีวันนี้นะคะป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะเพื่อนๆตามด้วยนี่เลยไข่ค่ะจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะวันนี้ป้าตุ๊ใช้ไข่ไก่จ้าในไข่นะคะก็จะมีโปรตีนนะคะแคลเซียมจากวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นต่อพืชมากมายเลยค่ะนี่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตเร่งสีให้สีสวยนะคะลายสวยใบมันเงากันเลยล่ะค่ะอีกอย่างของป้าตุ๊จ้ากาแฟดำค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในกาแฟดำก็จะมีไนโตรเจนนะคะช่วยบำรุงดินค่ะทำให้ดินร่วนซุยรากหาอาหารได้ดีทำให้พืชของเราแตกหน่อแตกกอได้เก่งนะคะและยังสามารถไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆอีกอย่างจ้าเกลือค่ะเกลือก็จะมีโซเดียมนะคะช่วยกระตุ้นการลำเลียงแป้งทำให้พืชของเราแตกยอดเก่งมากๆเลยค่ะยอดอวบก้านอวบลำต้นแข็งแรงค่ะมาดูวิธีทำกันเลยจ้าเพื่อนๆอันดับแรกนะคะนี่ตอกไข่ใส่ถ้วยเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยกาแฟดำเลยค่ะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้กาแฟดำหนึ่งซองนะคะ เทลงไปเล่นถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ป้าตุ๊ก็จะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็ประมาณปลายช้อนของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ นี่คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองค่ะ พืชของเรานะคะ แตกยอดเก่งมากๆเลยค่ะ แตกยอดเก่งนะคะ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สูตรนี้นะคะ วันนี้ป้าตุ๊จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะ อ่า ส่วนผสมลงตัวแล้วนะคะ เทใส่น้ำเปล่า สิบ ลิตรเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นำใส่บัวไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะเพื่อนๆ ตามป้าตุ๊ไปเลยค่ะ มาจ้าเพื่อนๆ มารดน้องแก้วสารพัดนึกกันนะคะ ใบใหญ่มากจริงๆค่ะ ลำต้นอวบนะคะ ลายสวยค่ะ ใบมันเงานะคะเพื่อนๆ แตกยอดก็เก่งค่ะ นี่ ยอดน้องเขานะ แข็งแรงมากเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะใช้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรเด็ดสูตรนี้เลย ลดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกนี่ น้องเขาชอบแสงแดดรำไรค่ะ ใบสวยมากๆเลยนะคะ ใบมันเงาเลยค่ะ สูตรนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูจ้า เห็นไหมคะ ใบสวยมากเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า